ที่นี่สถานีลาดกระบังที่นี่สถานีลาดกระบังผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีลาดกระบัง ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำมาลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดา สามเก้าศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางกรุงเทพออกจากสถานีลาดกระบังจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านน้ำค้างเป็นสถานีต่อไปครับ